I dare you to fix me.
สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋า อ่าวันนี้ป้านุชไปหาเห็ดมาได้ดอกใหญ่เนาะป้านุชก็จะต้มนะคะทุกคน อ่า ก็กำลังตั้งหม้อต้มไปหนึ่งหม้อแล้วนะคะทุกคนเอาเห็ดไปแล้วเนาะ เออไปต้มแล้วนะคะทุกคน อ่าป้านุชก็ จะต้มเห็ดแล้วก็จะเอาไปแช่แข็งก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็จะเอาไปสับสับสับเนาะ พอแช่แข็งไว้แล้วให้ได้รอให้เยอะๆก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า ป้านุชก็จะทำน้ำพริกนะคะทุกคนน้ำพริกเห็ดเนาะ เอ่อทำทุกปีนะคะเพื่อนๆป้านุชจะทำทุกปีนะคะ อ่าทำน้ำพริกเห็ดทำทุกปี อ่าแล้วก็เอาไปให้แม่นะคะทุกคนแล้วก็ป้านุชก็ชอบทานด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า คือน้ำพริกเห็ดผึ้งหวานนี้จะอร่อยมากนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวป้าจะพาไปชมที่ป้าต้ม
นี่นะคะทุกคนป้านุชได้ต้ม
ต้มแบบนี้นะคะเนี่ย ต้ม พอเขาเดือดแล้วเขาก็จะเป็นฟองแบบนี้นะคะเพื่อนๆไม่เป็นไรเนาะ เออเดี๋ยวเราก็ได้เอาไปล้างน้ำไงน็อกน้ำเย็นนะคะเพื่อนๆจ๋ายังไง ป้านุชต้มทั้งดอกใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ เออดอกใหญ่แบบนี้เลยเนาะนี่โอ้ยเลื่อนเลื่อนเลื่อน เออพอต้มเสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวป้านุชก็จะเอาไป น็อกน้ำเย็นนะคะทุกคนหรือว่าไม่น็อกก็ได้เนาะคือล้างให้ ล้างให้เขาสะอาดเนี่ยทุกคนจ๋าเขาเอี่ยมแล้วไงแต่ว่าจะล้างฟองออกเนาะ ไม่ล้างก็ได้นะคะเพื่อนๆจ๋าเออ แล้วก็ใส่ แช่แข็งไว้นะคะเพื่อนๆพอแช่แข็ง พอเราแช่แข็งแล้วเดี๋ยวเขาก็ พอเราได้เยอะแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปสับเนาะ ได้เยอะก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็เอาไปสับแล้วก็จะเอาไปทำน้ำพริกนะคะทุกคน คือทำน้ำพริกเสร็จแล้วเราก็ต้องเอาไปแช่แข็งไว้เนาะกินถึงปีหน้านะคะเพื่อนๆจ๋าอ่าหาปีนี้ก็กินถึงปีหน้าเลยเนาะ อ่า <laughs> เดี๋ยวป้านุชก็ทำคลิปสั้นๆให้เพื่อนดูชมแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋าอ่าเดี๋ยววันไหนถ้าป้านุชเอ่อ ทำน้ำพริก เดี๋ยวป้านุชจะทำคลิปให้ดูใหม่นะคะทุกคนอันนี้คือต้มเห็ดไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆเนี่ยต้มแบบนี้เลยเนาะเนี่ย นี่ก็สุกแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า อ่าแล้วก็แช่แข็งไว้นะคะรอให้เขาได้เยอะๆก่อนเนาะ พอได้เยอะๆแล้ว เดี๋ยวเราก็เอามาสับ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 แล้วก็มาทำน้ำพริกนะคะเพื่อนๆ อันนี้ต้มแล้วมันก็จะเป็นฟองแบบนี้นะคะทุกคนไม่ต้องตกใจเนาะเขาจะเป็นฟองแบบนี้แหละเห็ด เห็ดเขาก็จะเป็นฟองแบบนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าไม่ต้องกลัวเนาะ อ่า เดี๋ยวป้านุก็จะทำคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆจ๋า อ่ายังไงป้านุก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า อ่าเดี๋ยว นี่ไงอันนู้นอีกเนาะเนี่ยนี่ ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะเพื่อนๆเออวันนี้ก็รกหน่อยนะคะทุกคน <laughs> อันนี้ยังไม่ต้มนะคะต้มอันนี้กำลังต้มแล้วไงอันนี้ยังไม่ต้มเนาะ อ่ามันก็จะเป็นฟองแบบนั้นนะคะทุกคน อ่าไม่เป็นไรนะคะสะอาดอยู่นะคะป้านุชล้างไม่รู้จักกี่รอบเลยเนาะ บ๊ายบาย love you ติดตามต่อนะคะทุกคน รอทำพริกเนาะเดี๋ยวทำพริกแล้วก็ตามไปชมที่ที่ป้าจะทำน้ำพริกด้วยนะคะทุกคนจ๋า คลิปหน้าหรือว่าคลิปไหนยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวป้าทำทำน้ำพริกเดี๋ยวป้าก็ จะเอาลงคลิปไหนนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
I dare you to fix me.